สวัสดีค่ะ ตอนนี้ตีสี่ของฟินแลนด์ค่ะ ยายสนฝัน ก็เลยตื่นขึ้นมา ก็พอดี ก็มันก็เหลือไม่กี่วันแล้วน้อยเหลืออีกแค่วันเดียวก็เลยยายสนก็เลยมาทำคลิปค่ะ ยายสนฝันว่า เห็นเพื่อนบ้านคนหนึ่งเขาเป็นผู้ชายแต่เขาเป็น เขาก็ไม่แข็งแรงและทีนี้ที่บ้านเขามีต้นไม้ต้นหนึ่ง มันมีอยู่สองกิ่งค่ะ สองกิ่ง สองกิ่งมันจะเป็นสองเก้าหรือเปล่า แต่ก็เลยไปช่วยเขาตัด ทีนี้พอออกมาจากบ้านผู้ชายคนนั้นก็เลยมาแบบมาที่บ้านตัวเอง มีเพื่อนบ้านมีเพื่อนมีฝูงมาเยี่ยมเยอะแยะก็เลยไปสั่งปลามาให้เขากินสอง สองตัวปลาสองตัวตีเอาเด้อค่ะ ก็ลองดูว่าปลาสองตัวมันจะเป็นอะไรแต่เป็นผู้หญิงสองคน ผู้หญิงสองคนมันเป็นเป็นสี่สองหรือเปล่า แต่ทีนี้ ปลาสองตัวมันจะเป็นสี่แปดสองสี่สองแปดอะไรหรือเปล่าก็ตีเอาเองเด้อค่ะยายฝน ยายสนก็ฝากไว้แค่นี้ละค่ะ